สวัสดีครับ อยู่กับแบงค์ตามเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้แบงค์พามาชมเจ้าตัว Revo C Cab นะครับ ก็คือเป็นตัว Cab Z Edition นะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ามาชมกันว่าตัวนี้เราแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกรด Entry นะครับ ก็คือเกรดตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ที่แบงค์อัปเกรดให้ลูกค้านะครับ อ่ามาด้านหน้ากันเลยครับ ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี เหมือนตัวมิดนะครับ เป็นเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ อันนี้เราแถมให้ลูกค้านะครับ ส่วนด้านด้านข้างนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้ลูกค้านะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ลายนี่ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างข้างบนนะครับ ก็จะเป็นกันสาด อ่า ด้านข้างนะครับทั้งช่องแคปแล้วก็ด้านหน้าแคปนะครับ อันนี้เราก็แถมให้ลูกค้า แล้วก็ฟิล์มนะครับ ฟิล์มก็จะเป็นของเซรามิกนะครับ มาด้านหลังนะครับ อันนี้เราก็จัดทรงให้ลูกค้า เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ทั้งหน้าและก็หลังนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ต้องบอกว่าตัวเตี้ยไม่มีกันชนท้ายนะครับ อันนี้เราก็แต่งให้ลูกค้านะครับ เราแถมกันชนท้ายให้ลูกค้าเลย แบบนี้นะครับ ของศูนย์แท้นะครับ มีการรับประกันนะครับ เดี๋ยวมาชมรอบรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ TOYOTA นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปยกสูง หรือจะเป็นทุกรุ่นนะครับของ TOYOTA สามารถทักมาสอบถามแบงค์ได้นะครับ ส่วนแคมเปญนี้ครับฟรีอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างนะครับ อ่าหรือใครเลือกรับเป็นส่วนลดหรือดอกเบี้ยศูนย์ก็ได้นะครับ สามารถโทรมาสอบถามแบงค์ได้นะครับ เดี๋ยวแบงค์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ